นี่เป็นวัดป่านะครับภูหายหลง โอ้ยชมธรรมชาติงาม อันนี้อากาศบริสุทธิ์นะต้นพระศรีมหาโพธิ์มีพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ครับพาทุกท่านชมนะครับนี่โยมมาดูแลอย่างดีเลยการเดนเนอร์ ดูแลความสะอาดสวน <laughs> อันนี้พระมีอยู่4รูปนะครับจะทอดกฐินวันที่10เนี่ยนะครับพฤศจิกายนนะครับจะทำศาลาข้างล่างก่อน อันนี้มาเจดีย์ก็ทำนะครับสวยงามอยู่บนยอดเขา สูงตระหง่านนะครับพาทุกท่านชม ความสวยงาม เห็นอยู่แต่ข้างล่างนะวันก่อนโยมปุ๊โยมอะไรก็มาชมนะ โยมผู้ใหญ่ชนะหานเอี่ยม พามา ครับอันนี้ก็กำลังสร้างนะครับ ให้ไปช้าๆนะ เป็นการขึ้นสู่ที่สูงหรือการ เรียกช้าดีมีอยู่5อย่าง สิเตสิปปังการศึกษา ช้าๆแต่ให้ชัดๆละเอียด สิเนธัมโมการปฏิบัติธรรม สิเนราโคการมีความรัก แล้วก็ สิเนบัปปตะมารุหะการขึ้นสู่ที่สูงๆแล้วก็ ที่5คือสิเนโกทังความโกรธ ช้าแล้วดี นะครับนี่มหาเจดีย์ อยู่ด้านบนนะครับ ภูหายหลง วัดป่าภูหายหลง ครับข้างล่างก็เป็นความสวยงามให้ยามเช้า นะครับ ก็นำ ทุกท่านมาชมก็ว่าเชื่อว่าหลายท่านคง ยังไม่ได้มานะครับ อยู่ที่สูง ก็จะมีความเย็นความสบาย เหมือนลิเวอร์พูลตอนนี้ <laughs> ลิเวอร์พูลเป็นยังไง <laughs> หนาวเหมือนกันเป็นจ่าฝูงไม่ใช่จ่าฝูงผู้พันฝูง นะครับเห็นความสวยงามจากด้านล่างด้านบนนะครับ ที่ปากช่องของเราเนี่ยมีวัดเยอะ นะครับมีธรรมชาติที่สวยงามศรัทธาญาติโยมก็ชอบทางวัดนู้นอีกวัดหนึ่ง นะครับข้างบนนู้น วัดอะไรไม่รู้นะครับให้ดูอีกนิดนึงอ่ะ ซูมให้ดูหน่อยก็ได้ แล้วก็เป็นอีกวัดหนึ่ง นะครับที่ สร้างไว้บนเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็พาทุกท่านชมนะครับวิวทิวทัศน์ข้างล่าง เป็นความสวยงาม ดีมากกันที่เป็นมหาเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์ที่ทำไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคำว่าเจดีย์ เพื่อเราเจอแต่สิ่งดีๆ เทวตานุกัมปิโตโปโสสทาภัทรานิปัสสติบุคคลใดที่เทวดาด้วยเทพอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลแล้วจะประสบพบเห็นแต่ สิ่งดีๆอันนี้ก็เจดีย์ ต้องสูง เป็นสิ่งสูงส่งบรรจุ ต้องใหญ่ แล้วก็มั่นคงเป็นที่บรรจุไว้ซึ่ง ผู้ปารหบุคคลบิดามารดากระดูกของพระอรหันต์กระดูกของพระ ปัจเจกพุทธเจ้าพระสารีบุตร อันนี้ก็จะมีที่เที่ยวนู้นรู้สึกจะมีอะไรนะครับ ที่เป็นน้ำน่าจะเป็นที่พักตากอากาศนะครับ ที่ข้างล่างวิวทิวทัศน์นะครับวัดป่าภูหายหลงนะท่านไม่รู้ขึ้นมาหรือยังนะครับ อันนี้ก็รถขึ้นสูงที่สูงเนี่ยแต่เดินขึ้นมาก็คงไม่เหนื่อยหรอกอยากจะหอบ <laughs> หอบก็คือเหนื่อยนะครับ อันนี้ก็จะศาลานะครับ อยู่ฝั่งนู้นอีกแต่ว่าสร้างโครงไว้แล้วแต่ว่าก็นะช่วงเศรษฐกิจตกสะเก็ดวิกฤตอุกฤษวิกฤตอย่างอุกฤษชีวิตก็เลยต้องอาจจะต้องเรียกว่าอะไรนะครับโอ้โหเนี่ยแมงพลู <laughs> เอ็นแดงเหมือนกันเฮ้ยเล่นเล่นเลย <laughs> เสียงก็มีอะไรน่ากลัวอันนี้ก็ประตูทางเข้านะครับน่าจะเป็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนบันไดนะครับ ที่ทำไว้ไปต่อทางขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่อยู่หลายๆส่วนนะครับ เป็นภูเขาหุบเขา valley วเร่วเร่ valley ก็หุบเขาภูเขานะครับแล้วก็มีใช้โซลาร์เซลล์นะครับเขตนี้มีน้ำมีอะไรต่างๆก็จะทำอะไรต่างๆได้ก็ยากแต่มีทางนะครับ ก็พอไปได้นี่ครับเป็นเรียกว่าภูหายหลงเข้ามาแล้วก็หายหลงภูเขาที่หายหลงนะครับนี่ก็จะเป็นที่เอาไว้ขึ้นไปยังต้องมีอะไรบรรจุต้นไม้ก็ไม่ทำลายกันอยู่ด้วยกันก็หาวิธีว่าอยู่ <laughs> ในขอบเขตไม่เบียดเบียนกันนะครับอยู่ขอบเขตไม่เบียดเบียนกันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับจะไม่ใช่มาเขามาก่อนแล้วเรามาแล้วก็ทำร้ายเขาเนี่ยมันก็ดูกระไรอยู่นะครับข้างล่างนี่ก็คงจะทำที่พักแล้วก็ทำอะไรอีกหลายอย่างได้นะครับสำหรับเจดีย์ก็ต้องตั้งฐานนะรากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษานะครับนี่ก็ให้เราได้เห็นนะครับดูข้างบนนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวชมอันนี้ก็นะครับให้เราชมข้างบนก็เห็นข้างล่าง ดูกายเห็นจิต ดูจิตเห็นเวทนา ดูเวทนาเห็นธรรมเวท ดูกายเห็นจิต ดูจิตเห็นเวทนา ดูเวทนาเห็นธรรม มันก็สอดคล้องกันนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ หมู่บ้านข้างล่าง ความสวยงามนะครับ บนยอดเขาก็มี ไม่มีใครมาอยู่ นกพิราบก็มาอยู่ก่อนแล้ว <laughs> นะครับ Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. อะไร เห็นไหม ชีวิตก็เป็นส่วนดีนะครับ ก็มีข้างล่างก็ทำเป็นศาลาไว้ ได้ทำกิจกรรมนะครับ มีหลุมเหมือนกัน เดินไม่ระวังก็อันตราย นี่เอาไว้ยกปูนขึ้น เป็นลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์นะ ยกข้างบนนะครับ เป็นลิฟต์ ไม่งั้นก็ยากนะครับ พอจะขึ้น ตั้งฐานต้องเอาดึงขึ้นครับ ต้องมีตัวช่วย ไม่มีตัวช่วยก็ลำบากนะครับ ขึ้นมาดูบนเจดีย์แล้วนะครับ <coughs> ให้ทุกท่านได้เห็นวิวทิวทัศน์ครับ วัดป่าภูหายหลงเนาะ <coughs> ทางบันไดขึ้นนะครับ ราบเรียบ ทางบันไดขึ้นก็ราบเรียบอย่างเงี้ย <coughs> ก็เตรียมเสา เตรียมโครง เตรียมการ นี่ด้านล่างนะครับ เป็นฐานแห่งเจดีย์ อันนี้ต้นมะค่านะครับ ก็เป็นส่วนต่างๆ ที่ <coughs> ได้ทำนะครับ ที่นี่ก็จะมีต้นนะครับ ต้นจันผา ต้นจันผา ต้นสำโรงก็มี <coughs> ก็ข้างบนเขานะครับ ยอดงดงามเลยครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งไว้รวบรวมสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม <coughs> ศิลปธรรม หลายๆ อย่าง <coughs> ครับ สำหรับวัดนะครับ ก็คือศาสนา อันนั้นผลพวงกับจิตใจเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องธรรมดานะครับ นี่พระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับ ที่วัดสารนาถ <coughs> นะ ก็เป็นส่วนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมการแรก ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ เผยแผ่มาได้ตลอดนะครับ อันนั้นก็พระพุทธรูปก็มีวัดนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆ นี่จะเป็น ห้องน้ำก็มีแล้วนะครับข้างล่าง ที่ขาดไม่ได้ ดูวัดให้ดูฐาน ดูเจ้าอาวาสสมภารให้ดูเณร อันนี้ก็กำลังทำหลายส่วนนะครับ สำคัญแหล่งเก็บน้ำ ทั้งมีน้ำใช้ แล้วก็ supply water supply บ้านเราเรียกการประปา ก็ใช้ตัว P เหมือนกันนะครับ ใช้ตัว P เหมือนกัน นี่ก็คือพระพุทธรูปนะ ปางต่างๆ นะครับ Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ Taṇhaṅkaro mahāvīro Medhaṅkaro mahāyaso Saraṇaṅkaro lokahito Dīpaṅkaro jutindharo Koṇḍañño janapāmokkho Maṅgalo purisāsabho Sumano sumano dhīro Revato rativaḍḍhano Sobhito guṇasampanno Anomadassī januttamo Padumo lokapajjoto Nārado varasārathī Padumuttaro sattasāro Sumedho paṭipuggalo Sujāto sabbalokaggo Piyadassī narāsabho Atthadassī kāruṇiko Dhammadassī tamonudo Siddhattho asamo loke Tisso ca vadataṃ varo Phusso ca varado buddho Vipassī anūpamo Sikhī sabbehito satthā Vessabhū sukhadāyako Kakusandho satthavāho Konāgamano raṇañjaho Kassapo sirisampanno Gotamo sakyapuṅgavo. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ buddhaṃ ārādhanaṃ dhammaṃ ārādhanaṃ saṅghaṃ ārādhanaṃ buddhaṃ pasiddhi dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me. อันนี้ราหูนะครับ Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca brahmuñca dasasi brahmo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. พระราหูคุ้มภัย แล้วก็มี อันนี้เป็นช่อฟ้าใบระกา อันนี้กำลังเตรียม กำลังจัดใส่กระจก แล้วก็จะเป็นความสวยงามนะครับ เป็นส่วนต่างๆ อันนี้จะเป็น viewpoint viewpoint ก็คือจุดชมวิว จุดชมวิวนะครับ ที่มีความสวยงาม อันนี้เราเคยมองจากข้างล่าง เห็นข้างบน อันนี้ลองจากมองข้างบน เห็นข้างล่าง อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นรีสอร์ท ใช่ไหม ความสวยงาม แต่ละหลังละหลังมาพักบ้างนะครับ เป็นความงามที่เรียกว่าความงามเจริญตา พาเจริญใจ ได้พลัง ได้ธรรมะ ได้สัจจะ ได้ชีวิต ได้ปลดปล่อย ได้ release and เรียกว่า liberation from our heart นะครับ พระพุทธเจ้าสอนไว้ Sabba pāpassa akaraṇaṃ, to avoid all evil, kusalasupasampadā, To cultivate on good สัจจิตตปริโยทัปปนัง to purify our minds เนี่ยก็คือที่ได้พักอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็เป็นกุฏิของพระนะครับ อยู่ใกล้ๆ กับมหาเจดีย์ที่มีความงดงามนะครับ ก็อยู่จำพรรษาโปรดศรัทธาญาติโยมนะครับ โยมก็พอขึ้นมาได้นะ อันนี้นะครับ เป็นภูเขาภูหายหลง วัดป่าภูหายหลง สายหลวงพ่อชา อาตมาก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชานะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูโอภาส พระครูบทบรรพตบุญโญภาสนะครับ วัดป่าควิตสาขา 55 หนองป่าพง อันนี้เป็นบ้านสวยๆ งามๆ นะครับ ให้เราได้ดู ชมได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเป็นที่ทำไร่ โปรดศรัทธาญาติโยม เราเห็นธรรมะ เอาธรรมะไปโปรดโยมนะครับ จะมีส่วนต่างๆ นะครับ ให้ได้เห็น อันนี้มา เพิ่งได้มานะครับ เป็นบุญตา บูชาเป็นบุญตน ได้สวดมนต์เป็นบุญปาก อุปัฏฐากเป็นบุญตัว <laughs> เห็นเป็นบุญตา ได้บูชาเป็นบุญตน ได้สวดมนต์เป็นบุญปาก บริจาคเป็นบุญทาน อธิษฐานเป็นบุญจิต นั่งใกล้ชิดเป็นบุญกาย ปิดทองถวายเป็นบุญหัตถ์ ได้ธรรมะสัมมาปฏิบัติเป็นบุญสู่พระนิพพาน นี่เป็นยักษ์ของท้าวสุเวนเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง <laughs> นี่ก็จะเป็นที่อยู่นะครับของพระคุณเจ้านะครับ พระสงฆ์ก็ถือว่าเริ่มร่มรื่น สดชื่นเบิกบานนะครับ นี่พญายักษ์ตนหนึ่งนา ถ้ามีปริศนาธรรมก็เรียกพญายักษ์ตนหนึ่งนา มีหน้าสามหน้า มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่าง อีกข้างก็ริบหรี่ มีปาก 12 ปาก มีฟันไม่มาก ปากละ 30 ซี่ เจ้ายักษ์ตนนี้กินสัตว์ทั้งปฐพีไม่มีวันหยุดเลย ก็คือกาลเวลานั่นเอง มีหน้าสามหน้า หน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว อันนี้หน้าหนาว มีตาสองข้าง กลางวันสว่าง กลางคืนริบหรี่ มีปาก 12 ปาก ปีหนึ่งมี 12 เดือน ฟันไม่มาก ปากละ 30 ซี่ เดือนหนึ่งมี 30 วัน เจ้ายักษ์ตนนี้คือพญากาลกินสัตว์ตลอดเวลา วันย่อมผ่านไป ราตรีย่อมผ่านไป กาลแห่งวัยย่อมละลำดับไป ผู้เล็งเห็นภัยในมรณะนั้น เพึงละโรกามิสสัง โรกามิสสัง ปะชะเห สันติเปกโข ละโรกามิส เหยื่อของโรค ละโลกามิตรได้ ใจก็เปี่ยมสุขนะครับ ฉะนั้นไม่ยึดติดในการละ แต่ก็ใช้แบบรู้ รู้แล้วก็ละ ใช้แบบหาความรู้ รู้แล้วก็ละ นี่ก็พญายักษ์นะครับ ก็เป็นความงาม แล้วก็นี่นะครับ เป็นเจดีย์ เป็นพื้นฐาน แล้วก็จะทำบุญสักหน่อยนะครับ กับวัดนะครับ เอาบุญไปให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้เป็นบุญ ได้เห็นก็เป็นบุญตา แล้วเอาบุญที่จะทำบุญกับวัด สร้างมหาเจดีย์เนี่ยครับ ให้กับศรัทธาญาติโยมด้วยนะครับ วันนี้ วันทามิเจติยัง ได้ปูชาพระมหาเจดีย์ ก็ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข สมบูรณ์พูนสุข โชคดีมีสุข มั่งมีศรีสุขตลอดปี มั่งมีตลอดไป อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใคร ไม่เจ็บไม่ป่วย มีแต่รวยรวย กับเฮงเฮงเฮง ให้ทุกท่านหายเซ็ง มีแต่เฮงเฮงเฮงกับรวยรวยรวยด้วยกันตลอดไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ